เอาล่ะทีนี้เราจะมาพูดถึงปรากฏการณ์โดรนที่ปรากฏขึ้นที่ประเทศสหรัฐกันนะครับ จะพูดเป็นข้อๆนะครับ 1 ในวันที่ 18 พฤศจิกายน ประชาชนสหรัฐฝั่งตะวันออก เริ่มมีการพบเห็นโดรนปริศนาบนท้องฟ้า และมากขึ้นเรื่อยๆในเวลาต่อมา โดยเฉพาะทางรัฐนิวเจอร์ซีย์ครับ ข้อ 2 มีผู้พบเห็นโดรนมากขึ้นในหลายเมือง สนามบิน หรือแม้กระทั่งฐานทัพอากาศสหรัฐในโอไฮโอ และฐานทัพอากาศสหรัฐอีก 3 แห่งในประเทศอังกฤษครับ ก็ถูกฝูงโดรนลุกล้ำเช่นกัน ข้อ 3 โดรนที่พบในหลายเมือง มีหลายรูปแบบทั้งขนาดเล็กจนไปถึงขนาดใหญ่เท่ารถ SUV ข้อ 4 ครับ โดรนเหล่านี้ไม่ใช่โดรนทางทหาร แต่คาดว่าเป็นโดรนพาณิชย์ ซึ่งจะต้องติดไฟเพื่อป้องกันการชนและเพื่อการสังเกตครับ และต้องทำตามกฎของ FAA ซึ่งโดรนทหารจะไม่ติดไฟลักษณะนี้ และต่อไปจะเป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นครับ 1. เจ้าหน้าที่ตำรวจและ FBI ไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนเกี่ยวกับโดรนได้ โดยระบุเพียงว่าวัตถุดังกล่าวไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อประชาชน หรือเป็นภัยต่อความมั่นคงครับ หลังการแถลงของรัฐบาลก็ได้สร้างความไม่ไว้วางใจต่อรัฐบาลไบเดนอย่างรุนแรงในกระแสโซเชียล 2. สารกัมมันตภาพรังสีที่หายไปในรัฐนิวเจอร์ซีย์ คณะกรรมการกำกับดูแลนิวเคลียร์แห่งสหรัฐอเมริกาหรือตัวย่อ NRC ซึ่งเป็นหน่วยงานอิสระของรัฐบาล หน่วยงานนี้จะเกี่ยวข้องในการออกใบอนุญาตจัดเก็บและทำลายอาวุธชีวภาพนะครับ ได้ออกมาแจ้งเตือนประชาชนในรัฐนิวเจอร์ซีย์เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม โดยระบุว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้ในการสแกนมะเร็ง ได้หายไปจากตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ในระหว่างขนส่งเพื่อไปทำลาย เรื่องนี้นายกเทศมนตรีเมืองนิวเจอร์ซีย์ชื่อไมเคิล เมลแฮม ได้ทิ้งคำถามและตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าโดรนที่ปรากฏขึ้นกับสารกัมมันตภาพรังสีที่หายไปนั้น เกี่ยวข้องกันหรือเปล่าครับ 3. นี่อาจจะเป็นการทดสอบภัยความมั่นคงจากโดรน โดยไม่แจ้งเตือนประชาชนครับ เพื่อดูการตอบสนองของประชาชน ซึ่งโดรนที่ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้ามีทั้งโดรนแบบปีกหมุนธรรมดา ไปจนถึงโดรนรูปทรงประหลาดครับ 4 ครับ มีประชาชนและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะครับ ซึ่งใช้โดรนของตัวเองในการติดตามโดรนปริศนาเหล่านั้นครับ 5. รัฐบาลไบเดนกลับออกมาประกาศห้ามประชาชนยิงโดรนเหล่านั้น ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ได้ทวิตว่าควรกำจัดโดรนเหล่านี้ทิ้งไปซะครับ 6. โดรนและทฤษฎีสมคบคิด Project Blue Beam เกี่ยวข้องกัน โอเคครับ มีผู้คนจำนวนมากและมากจริงๆครับที่เชื่อมโยงเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ เข้ากับ Project Blue Beam ซึ่งเป็นทฤษฎีสมคบคิดที่มีมาตั้งแต่ทศวรรษที่ 1990 เซิร์ช โมนาสนักข่าวชาวแคนาดาในช่วงปี 1990 เขาเริ่มเขียนเรื่องราวการจัดระเบียบโลกใหม่และแผนการสมคบคิดที่วางแผนโดยสมาคมลับ เขาอ้างว่านาซาได้พยายามนำศาสนานิวเอจโดยการทำลายศาสนาอับราฮัม ได้แก่ศาสนาคริสต์ศาสนายิวและศาสนาอิสลาม และการสร้าง New World Order ครับระเบียบโลกใหม่พระเจ้าองค์ใหม่โดยมีภัยคุกคามจากนอกโลกซึ่งเป็นเรื่องหลอกลวงพระเจ้าองค์ใหม่ก็หลอกลวงครับอะไรทำนองนั้นครับ ข้อ 7 การตอบสนองหน่วยงานความมั่นคงแห่งมาตุภูมิในยุคโจไบเดนนะครับ สอบตกอย่างรุนแรงในเรื่องของโดรน แต่ผู้คนในบางพื้นที่ครับก็เริ่มรู้สึกสงสัยเกี่ยวกับการขยับกำลังทางทหาร โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจครับในการช่วยปิดกั้นพื้นที่หรือสถานที่ที่โดรนตกนะครับ และมีเฮลิคอปเตอร์ บินวนหลายรอบนะครับในบางพื้นที่ครับ 8. มีโดรนจำนวนไม่น้อยเลยครับที่ผู้คนเห็นเป็นโดรนพาณิชย์ครับแต่อีกจำนวนหนึ่งนั้นไม่ใช่โดรนที่ผลิตขายทั่วๆไปครับอาจจะคิดได้ว่ารัฐบาลใช้โดรนพาณิชย์ครับ กลบเกลื่อนกิจกรรมบางอย่างที่ ลึกลับ มากๆครับและเขาก็พูดไม่ได้ครับ สุดท้ายครับว่าที่ประธานาธิบดีคนต่อไปครับโดนัลด์ทรัมป์ครับได้เดินทางมายังรัฐฟลอริดาเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมนี้เขากล่าวว่ากองทัพสหรัฐควรแจ้งให้ประชาชนชาวอเมริกันถึงที่มาของโดรน ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาทรัมป์กล่าวต่อว่ารัฐบาลรู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นด้วยเหตุผลบางประการพวกเขาจึงเลือกที่จะเงียบและปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปครับส่วนตัวโดนัลด์ทรัมป์เอง เลี่ยงที่จะใส่ความคิดเห็นของตัวเองครับลงไปในคำถามของนักข่าวครับทิ้งท้ายครับส่วนตัวผมคิดยังไงเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว เอาอย่างนี้ครับ ผมว่ามันไม่ได้มีแค่เราหรอกที่ว่าอยู่บนจักรวาลนี้อย่างโดดเดี่ยวครับ นาซาหรือรัฐบาลเขาคงไม่บอกเราหรอกว่าเขาออกไป ข้างนอก ไปนอกโลกครับ ไปดาวโน้นดาวนี้ ไปสำรวจแล้วเขาเจออะไรบ้าง เขาก็ให้เรารู้เฉพาะที่เราควรรู้ครับเมื่อรัฐบาลเลือกที่จะปกปิดเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวหากมนุษย์ต่างดาวนั้นมีจริงก็คงจะไปหักล้างทฤษฎีครับโปรเจกต์บลูบีมได้ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณที่มารับฟังกันครับ
Dude, that is a fucking drone, bro. There's a whole fleet of them. Look on the ASA. My gosh. They're all going against the wind. The wind's 120 knots from the west. Look at that thing, dude.
That's not our LNS though, is it? It's not.
That is the LNS, dude.
Well, if there's like
Look at that thing!
It's rotating.